กราบเรียนท่านดร.สมเกียรติชอบผล ผมกอบวิทย์ขอเป็นคนนำเสนอ ภารกิจที่พวกเราได้พบเจอ มาปะกันที่นี่เน้อเมืองลำปาง 7-9 3 มีนาคม 3 วันนี้ เรานั้นมีงานสำคัญหลากหลายอย่าง จากเมืองแพร่ศรีสะเกษและลำปาง มุ่งเดินทางมาที่นี่ตั้งใจมา ในวันแรกเริ่มต้นด้วย Best Practice ร่วมพินิจถอดบทเรียนเพื่อศึกษา โรงเรียนวัดนาราบวิทยา DLTV เยี่ยมหนักหนาแบบอย่างดี ดร.สมเกียรติชอบผลเป็นประธาน ให้แนวทางการทำงานในครั้งนี้ เพื่อเป้าหมายสามเณรนักเรียนเก่งและดี ด้วยเทคโนโลยีการศึกษาผ่านทางไกล ดร.เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขา ให้เกียรติมาบรรยายพิเศษครานี้ไซ บทบาทของเขตพื้นที่ทำอย่างไร โรงเรียนพี่เลี้ยงอยู่ชิดใกล้ไปด้วยกัน และรับฟังแนวทางพัฒนา โรงเรียนพระปริยัติสามัญศึกษาต่อไปนั้น บรรยายโดยท่านสุชาติวงศ์สุวรรณ สนองพระราชดำริพระเทพท่านทรงเมตตา ท่านอนุสรณ์ฟูเจริญมาช่วยเติม การส่งเสริมสนับสนุนช่วยจัดหา DLTV DLIT ที่พัฒนา มุ่งขับเคลื่อนการศึกษาด้วย IT จากนั้นจึงร่วมรับฟังการนำเสนอ โรงเรียนที่ดีเลิศเลอ3แห่งนี้ Best Practice แนวปฏิบัติแบบอย่างดี โอกาสที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วทำความรู้จักกันสร้างเครือข่าย ใช้กระดานออนไลน์แท็บเล็ตนั้น เขตโรงเรียนพี่เลี้ยงเราคือใครกัน สานสัมพันธ์สร้างเครือข่ายได้สนทนา ปิดท้ายด้วยดร.เกรียงศักดิ์สังชัย ท่านนั้นให้ปฏิบัติการร่วมกันหนา สวอตองค์กรเพื่อจัดทำแผนพัฒนา ร่วมวางแผนในภายหน้าขับเคลื่อนไป จบวันแรกได้ทบทวนได้รับรู้ ทั้งผอ.สน.ครูทราบแล้วไซ รู้เป้าหมายต่อจากนี้เพื่ออะไร ทำตอนไหนทำอย่างไรใครสัมพันธ์ วันที่2 8 มีนาแบ่ง2ห้อง เพราะจะต้องลงปฏิบัติอย่างมุ่งมั่น กลุ่มที่1คือพี่เลี้ยงที่สำคัญ และผอ.โรงเรียนนั้นร่วมโครงการ ดร.เกรียงศักดิ์สังชัยนำทีมมา ดร.ปริชาติเภสัชชาร่วมประสาน และคณะศึกษานิเทศผู้เชี่ยวชาญ กลยุทธ์ขับเคลื่อนโครงการคิดร่วมกัน ร่วมออกแบบวางแผนทำโมเดล เสร็จรวดเร็วนำเสนออย่างสร้างสรรค์ โดยเชื่อมโยงกับระบบงานประกัน สะท้อนคิดร่วมแบ่งปัน PLC อีกออกแบบกระบวนการการนิเทศ แอปวิเศษ Canva แสน easy Looker Studio อีกแอปดี สารสนเทศมากมีแสนง่ายดาย กลุ่มที่2คือครูโรงเรียนพระ เราก็จะเน้นปฏิบัติเข้าใจง่าย มุ่งออกแบบการเรียนรู้ตามสไตล์ ตามบริบทที่หลากหลายเน้นใช้งาน บูรณาการเทคโนโลยีการศึกษาทางไกล DLTV ใช้อย่างไรได้แก่นสาร ทั้ง On-site On Air On Demand ดาวน์โหลดแผนสื่อไปงานมีครบครัน และเสริมด้วย DLIT หลากหลายแอป ทดลองใช้กันแบบไม่มีอั้น ทั้ง ClassPoint แท็บเล็ตสารพัน วันนี้ต่ออีกหลายอันจัดให้ไป กลุ่ม2นี้มีคณะวิทยากร ดร.อนุสรณ์ หงคุณพจน์จดชื่อไว้สน.ประเมินบุญเสนามาด้วยใจ ดร.กอบวิทย์ก็จัดให้แบบสุดจริง ถึงวันนี้วันสุดท้าย 9 มีนา ที่ผมได้กล่าวมาในทุกสิ่ง วันเวลาผ่านไปไวจริงๆ และงานต่อจากนี้ยิ่งแสนสำคัญ ร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนพระปริยัตินำ DL ไปปฏิบัติอย่างมุ่งมั่น โรงเรียนพระพี่เลี้ยงร่วมมือกัน สพฐ.เคียงข้างท่านทุกเวลา ขอบพระคุณดร.สมเกียรติชอบผล ท่านนั้นคือบุคคลทรงคุณค่า ท่านดูแลสนับสนุนเราในทุกครา ให้เกียรติมาเป็นประธานปิดงานเอ่ยขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านดร.กอบวิทย์ ทวีวัฒน์เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้นำเสนอข้อมูลได้เห็นว่าพ้นนะครับทั้งสองห้องเลยนะครับเนื่องจากว่าเราแยกนะครับการประชุมกิจกรรมก็เลยแตกต่างกันนะครับแต่ตามที่ได้นำเสนอข้อมูลนะครับเราจะได้เห็นแล้วว่าแต่ละห้องนะครับแต่ละกิจกรรมนะครับเราได้ดำเนินการอะไรอยู่นะครับขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ